ครับในเบื้องต้นนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของลักษณะมือก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอ่านเอกสารประกอบที่ผมให้ไปสักนิดนึงนะครับรวมถึงดูคลิปนำสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจจูนความคิดความรู้ความเข้าใจให้ตรงกันในเบื้องต้นสักเล็กน้อยนะครับเวลามาดูลายมือก็จะได้ เวลาผมพูดถึงเรื่องใดๆก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับอันดับแรกนั้นนะครับเรามาคุยกันที่ เรื่องของลักษณะมือก่อนนะครับลักษณะมือนี้เข้ากลุ่มมือศิลป์นะครับมือศิลป์ที่มีความเป็น ใบพายผสมกับมือศิลป์ปลายมนนะครับอย่างนี้นะครับผมให้เอกสารประกอบไปนะครับคำว่ามือศิลป์ก็คืออยู่ในกลุ่มมือกลวยนี้นะครับ มันมีอยู่3ลักษณะก็คือหมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6นะครับ หมายเลข4นี้คือปลายนิ้วมนหมายเลข5ปลายนิ้วแหลมหมายเลข6ปลายนิ้วใบพายของคุณอยู่ในกลุ่มหมายเลข6กับหมายเลข4ผสมกันอย่างละครึ่งเลยนะครับคืออย่างนี้นะครับหมายเลข6เกี่ยวกับเรื่องของ วิศวกรรมการประดิษฐ์คิดค้นการทดลองการประยุกต์ดัดแปลงนะครับมือนี้เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักประดิษฐ์ได้ เป็นวิศวกรรมดีนะครับมือหมายเลข4เกี่ยวกับการค้าการขายการพูดการทูตการตลาดการเจรจาก็ได้นะครับ โอเคนะนี่คือธรรมชาติของคุณน้ำหนักอยู่ที่ใบพายสัก60นะครับ หมายเลข6สัก40แล้วก็ ขออภัยหมายเลข6 60% นะครับหมายเลข4 40% นะครับจากนั้นคุณก็ต้องดูมือคุณว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้อาชีพการงานหรือลักษณะงานที่คุณทำนี้มันเกี่ยวข้องไหมนะครับถ้าเกี่ยวข้องทั้งสองลักษณะนี้ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบและมันเป็นตัวของท่านเองมากกว่านะครับความสำเร็จก็จะได้มากกว่าเพราะว่าอะไรที่เราชอบเราก็มักจะทำได้ดีกว่านะครับนั่นเป็นพื้นฐานของความสำเร็จของคนเราก็คือมาจากความรักความชอบในสิ่งที่เรากระทำ เพราะเราอะไรที่เราชอบที่จะทำเราก็จะค้นคว้าค้นหาแล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะถ้าไม่เกี่ยวข้องหรือไม่ตรงเลยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับมือนี้เป็นคนที่ประยุกต์ดัดแปลงเก่งอยู่แล้วนะครับทีนี้จะมีข้อด้อยอยู่สักหน่อยก็คือกลุ่มมือศิลป์นี้เป็นกลุ่มมือศิลป์ของคุณเล็บจะค่อนข้างเล็กนะครับ พอคนเล็บเล็กเนี่ย ก็จะมักจะคิดเยอะนะครับเขาเรียกว่าคิดไวสนใจหลายเรื่องสนใจหลายอย่าง สมาธิ อาจจะไม่ค่อยมั่นคงเพราะฉะนั้นต้องฝึกเรื่องของสมาธิต้องฝึกเรื่องของความมุ่งมั่นและก็ความใส่ใจจดจ่อกับเรื่องใดๆให้ประสบผลสำเร็จเป็นเรื่องๆเสียก่อนนะครับ การสนใจหลายเรื่องสนใจหลายอย่างเกินไปเขาเรียกวิริยะมากไปนะครับคือขยันมากไปสนใจหลายอย่างมากไปความสำเร็จก็จะถูกลดทอนไปตามที่เราสำเร็จนั่นแหละครับคือพลังมันถูกแบ่งออกไปพูดง่ายๆนะครับพลังหรือความมุ่งมั่นมันถูกแบ่งออกไปความสำเร็จต่างๆก็อาจจะลดน้อยลงได้นะครับเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นเรื่องใดทำเรื่องใดก็ให้สำเร็จเป็นเรื่องอย่างๆไปจะดีกว่านะครับหลังจากนั้นเราค่อยไปขยายไปเพิ่มเติม โอเคนะครับนี่คือลักษณะมือก็จะบอกถึงอาชีพการงานและก็ความเป็นจริตของท่านนะครับส่วนความสำเร็จต่างๆเราก็จะดูจากในมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะ ส่วนความสำเร็จต่างๆเราก็จะดูจากในมือซึ่งในมือนั้นก็จะมีเรื่องของ เนินในมือและก็เส้นในมือที่จะนำมาพิจารณาประกอบกันนะครับเดี๋ยวไปติดตามต่อเลยครับ